ไปลองไปท็อปก่อนแล้วป้าจะไปซื้อ เนี่ยท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต เมื่อก่อนมามี่ก็ทำงานที่นี่แหละ ของเยอะขายของ ขายของขายเสื้อผ้าน่ะ ซื้อผักซื้อยาอะไร มีร้าน ร้าน foot massage ที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกคน วันนี้ช้อปปิ้งที่ ท็อป มาดูที่ทุเรียนราคาเท่าไหร่ มีสลัดราคาราคาเท่าไหร่
อยากกินสลัด
นี่ก็ ไม่แซ่บดอก
ก๋วยเตี๋ยว
ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ทุเรียนที่เขามีทุเรียนไหมอู้น้อยนา อู้น้อยนา น้อยนา
โอเค
เท่าไหร่นะ อย่าไปจับจะ
แล้วจับ
แบบแบบ อย่าไปจับ
เจ็ดสิบเก้าบาท
ฮะ
เจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
นี่นะน้อยนา
เงาะโรงเรียนไม่ใช่
ขายยังไงคะเนี่ย
อันนี้นะคะจะขายเป็นกิโลค่ะลูกค้ากิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ๋อ มันยังไม่สุกใช่ไหมเนาะ มันตาตีแต่มันยังไม่นิ่ม
อันนี้ก็ เหมือนมัน
ยังไม่นิ่มดี
ใช่ค่ะยังไม่นิ่ม
ใช่ไม่ต้องไปจับขนาดนั้นหรอก <laughs> ขายทุเรียนไหมทุเรียน
ฮะมีค่ะทุเรียน
No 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 no
ไม่เป็นไร คือคือ no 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 buy I just want check check ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดู
ทุเรียนอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะเดี๋ยวดู
ฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใส่ฝั่งอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆโอ้ฝรั่งลูกใหญ่มากเลย อันนี้น่าอันนี้เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้า มะม่วงมะละกอ อันนี้ที่เฉาะไว้แล้ว มะละกอชมพู่สวยจังเลย ชมพู่สวยมาก อันนี้เอโวคาโด นี่มะม่วง
นั่นแหละกิน กินมะม่วงที่ผ่าแล้วอ่ะ มันจิ้มเกลือ จิ้มเกลืออร่อย
อุ้ย อันนี้สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลยไอ้อะไรนะ
ส้มโอ
ส้มโอแล้วฟังนี้มาดู
เอ้ยกินเนี่ย
กินอะไร
นี่
มะละกอเหรอเอาสิ
ใช่
กัดเลยอ่ะ
ไม่ใช่
มะละกอนี่สดมากเลย อืม เออไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปจับ อย่าเพิ่งไปจับลูกอย่าเพิ่งไปฮะ อะไรนะ
กิน
เขาขายอะไรบ้าง เขาไม่เห็นมีทุเรียนเลย
เออ
มันทุเรียนนั่น
อันนี้ไงนี่ไง
อ๋อเหรอ
นี่
เท่าไหร่ดูสิ
สามร้อยเก้าเก้า
ไป แพง
แค่นี้สามร้อยเก้าเก้า
เออแพงมากเลย ไม่เอาหรอก
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
ไม่คุ้มไม่คุ้มด้วย ทุเรียน <laughs> เราไปหาป๊าป๊ามาเดินมามาหาป๊าป๊าค่ะ ป๊าซื้อแล้วมั้ง
ถ้า ถ้ามันทำประมาณไหนนะ แต่ประมาณเนี้ยซื้ออยู่
ใช่ มันจะไม่สดไม่ใช่เลย มันไม่สดเพราะว่ามันแกะออกมาตั้งนานแล้วด้วย ถ้าถ้าซื้อแพงไอ้เนี่ยเนี่ยนี่ นี่ในกล่องเนี่ยดูสิ
นี่นี่
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสวยแต่นั้นมันไม่สวย
พอให้รู้เปล่า
อืมก็อยากกินอยู่แหละ แต่กินแล้วอ่ะกินเยอะแล้วอ่ะ เนี่ยสลัดนี่ไง เนี่ยสลัดอ่ะ นะป๊าป๊ามามามาหยิบเอาสลัด นี่สลัดแบบนี้อร่อย
นี่นี่ผมก่อน
ฮะ
แปดสิบเก้า
โอ้แพงมาก
ไม่แต่หน้าเจ็ดสิบเก้า
<laughs> อันนี้ร้อยห้าค่ะ ไปดูว่าป้าซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวสิบเก้าที่นี่ของแพงรู้ไหม ที่ไหนไม่แพงอ่ะ ที่ไหน หูดูปลาที่สวยมากเลย
แซลมอนก็มี
ปลาปลาอยู่นู่น โอ้แซลมอนสวย
แซลมอนแซลมอน
นั่นไข่ไข่เอก
เฮ้ยนี่ อันนี้คือไข่ปลอม
<laughs>
สีคือสีชมพูสีทองเป็นไข่ปลอม โอ้สด
สดๆหอย นี่ไงหอยอะไรไม่รู้อะ ปลาซีแบร์ นี่คือซีแบร์
ปลา ปลาเก๋า
ปลากับ
ปลาทับทิมกระสัง
อันนี้ในซูเปอร์ มองเห็นปลาป้าไหม
มันจะลี่
นู่นปลาป้า ซื้อเบียร์อย่างนั้น เดินเดินเดินนะครับ ป๊าป๊า What are you buying?
มาเลยมาเลย
<laughs> โอ้ล่ะล่ะ
ทำมา
โอเค
ซื้อแต่เบียร์กินแต่เบียร์
อืม
แล้วสุขภาพไม่ดี
ใช่
นี่
Yeah, this one.
นี่ไงเอาไง
Yeah, this one. How much is that? Hundred?
Hundred
What's that mean, a hundred?
หนึ่งร้อยใช่ไหม
อ่ะแต่อันนี้อันนี้นี่อันนี้อันนี้สามสิบ
เออ
Thirty-one,
This one better.
แต่เป็นเลแต่เป็นเลเนี่ยมันเป็นหนึ่งร้อยบาท
อืม
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดมันแค่แบบ
อืม
มันกลิ่นเผ็ดเฉยๆแต่มันไม่เผ็ด
Is this seaweed or what? What's this one? Which is the seaweed?
ซีวีมีไหม
Which is seaweed one?
ทีวี
ซีวีสาหร่าย
สไลด์
Which one's seaweed?
เนี่ยซีวีนี่
สไลด์เนี่ย
baby I think this one.
แต่มันร้อยหนึ่งร้อยนะ
เนี่ยข้างล่างนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง
What's a hundred mean? Is it a
Three three
three for a hundred?
yeah if buy one is this one yeah okay two is enough okay two is enough
three hundred เอาเยอะขนาดไหนเอาเยอะแค่ไหนเอาเอาเต็มกล่องไหม
โอเค เอามา เอามาเอามานี่วาง
เอาเอาอีกน้ำไหมน้ำสลัดเลย
ไม่ต้องเอาเอาสลัดไม่ต้องเอาน้ำหรอก
เอาสิ
เอาหยิบใส่ช่วยหน่อยอย่างละนิดแต่อย่างหน่อยเนี่ยพวกพวกที่ลวกๆอ่ะโอ้ตายพวกลวกๆอ่ะลวกๆอ่ะ
บอกเคยนี่แหละผมชอบ
โอเค
เอาเอาไหม
พอแล้ว
Those on the way.
Yes yes
Yes, and
okay enough.
ไม่เอาไม่เอาหรอก
Okay you okay you can pick up some more okay something more okay How about pea pea corn pea okay corn corn
On it.
yeah เอา the lid here. อ่าตอนนี้ก็จ่ายตังค์นะคะทุกคน